หก วิธีไล่ตุ๊กแกออกจากบ้านแบบไม่ทำร้ายกัน หลายคนไม่อยากต้อนรับตุ๊กแกให้มาอยู่อาศัยร่วมบ้านเดียวกัน นั่นอาจเป็นเพราะรูปร่างหน้าตาที่น่ากลัว เสียงร้องที่สร้างความรำคาญ และการขับถ่ายที่ทำให้บ้านสกปรก เราสามารถพบตุ๊กแกได้ทั่วไปในเมืองไทย และตุ๊กแกอาจบุกเข้ามาในบ้านของคุณในวันใดวันหนึ่งก็ได้ลองมาทำความรู้จักกับเจ้าสัตว์ลายตัวน้อยให้มากขึ้น และหากต้องการไล่ตุ๊กแกออกจากบ้าน มาดูวิธีไล่ตุ๊กแกอย่างไร ที่ไม่เป็นการทำบาป และไม่เป็นอันตรายต่อคนและสัตว์กัน ทำความรู้จักกับตุ๊กแก เรามักเจอตุ๊กแกอยู่ตามหลังประตู และร้องในเวลากลางคืน นั่นเป็นเพราะตุ๊กแกชอบอยู่ตามซอกมุมมืด และออกหากินในเวลากลางคืน โดยอาหารส่วนใหญ่คือพวกแมลงอย่างยุงและสัตว์ขนาดเล็กอย่างลูกหนู ดังนั้นตุ๊กแกจึงช่วยลดปริมาณสัตว์รบกวนเหล่านี้ในบ้านได้ ตุ๊กแกเป็นอันตรายต่อคนหรือไม่ ตุ๊กแกเป็นสัตว์ไม่มีพิษ ไม่ทำร้ายคน และมักวิ่งหนีเมื่อคนเข้าไปใกล้ แต่ถ้าถูกกัดก็กัดได้แรง พอที่จะทำให้เจ็บจนต้องเย็บแผลได้เลยทีเดียว สิ่งที่ต้องระวังคือมูล ซึ่งไม่เพียงทำให้บ้านสกปรก แต่ยังมีเชื้อราที่สามารถทำให้เป็นโรคทางเดินอาหารได้ ด้วยเหตุนี้จึงไม่ควรให้ตุ๊กแกเข้ามาอยู่ในห้องครัว และบริเวณรับประทานอาหารอย่างยิ่ง วิธีไล่ตุ๊กแกออกจากบ้านแบบสันติและปลอดภัย หนึ่ง ใช้สมุนไพรกลิ่นฉุน วิธีนี้เป็นวิธีไล่ตุ๊กแกตามฉบับดั้งเดิมที่ใช้กันมายาวนาน เพียงนำกิ่งยี่โถ ใบยี่โถ ที่ขยำให้มีกลิ่นออก หรือใบสาบเสือ และใบน้อยหน่าที่นำมาตำให้แตกอย่างใดอย่างหนึ่ง ไปวางไว้ตามซอกมุม และจุดที่มักพบตุ๊กแก กลิ่นฉุนจากสมุนไพรจะทำให้ตุ๊กแกไม่กล้ามาเยือน สอง ใช้ยาฉุน ยาฉุนเป็นอีกหนึ่งวิธีไล่ตุ๊กแก โดยส่งกลิ่นฉุนที่ตุ๊กแกเกลียด และสามารถทำได้ง่ายๆ โดยนำยาเส้นมามัดเป็นก้อน หรือนำไปผสมกับน้ำ แล้วฉีดพ่นบริเวณที่ตุ๊กแกชอบอยู่ และรอบบ้าน ตุ๊กแกก็จะหนีไปไม่มาอยู่กวนใจอีก สาม ใช้กลิ่นและไอระเหยจากหัวหอม เพียงปอกเปลือกและหั่นหัวหอมมาเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำไปวางไว้ตามจุดที่ไม่พึงประสงค์ให้ตุ๊กแกอยู่ หัวหอมเป็นอีกวิธีไล่ตุ๊กแกที่ได้ผลชะงัด เพราะขนาดคนตัวโตๆอย่างเรายังพ่ายแพ้อานุภาพความรุนแรงของไอระเหยหัวหอม ที่ทำให้แสบจมูก แสบตา จนน้ำตาไหลได้ อย่างเจ้าตุ๊กแกแค่พอได้กลิ่นก็จะอพยพจากไปอย่างแน่นอน สี่ ใช้สเปรย์สมุนไพรสำหรับฉีดไล่ตุ๊กแก สเปรย์แบบนี้เรียกว่าโนเจคโค ด้วยส่วนผสมที่เป็นสมุนไพรจึงไม่เป็นอันตราย และยังเป็นวิธีไล่ตุ๊กแกที่สะดวกสบายอีกด้วย โดยเพียงฉีดสเปรย์ตามบริเวณที่ตุ๊กแกชอบมาเกาะและรอบบ้าน เพื่อกันไม่ให้เข้ามาอีกเท่านั้น โดยนอกจากจะไล่ตุ๊กแกได้แล้ว ยังไล่จิ้งจกอีกด้วย ห้า ดูแลบ้านไม่ให้มีอาหารของตุ๊กแก สิ่งสำคัญในการกำจัดตุ๊กแกคือ การทำบ้านของเราให้ไม่มีอาหารของตุ๊กแก ทั้งแมลงและลูกหนู เราจึงต้องปิดประตูและหน้าต่างก่อนค่ำ เพื่อกั้นไม่ให้ยุงและพวกแมลงตอมไฟเข้ามาในบ้าน รวมทั้งเก็บอาหารให้มิดชิด และหมั่นรักษาความสะอาดของครัว และบริเวณที่รับประทานอาหาร เพื่อมิให้มีกลิ่นอาหาร เรียกแมลงวันและหนูให้เข้ามาในบ้าน หก จับไปปล่อยที่อื่น หากคุณเป็นคนกล้า หรือจะให้คนอื่นมาจับก็ได้ ให้เอาเชือกเส้นเล็กมาทำเป็นบ่วงรูด แล้วผูกติดกับปลายไม้ จากนั้นก็ใช้บ่วงคล้องที่ตุ๊กแก ใส่ในภาชนะฝาปิด แล้วนำไปปล่อยที่ไกลๆบ้าน อาจใช้วิธีไล่ตุ๊กแกแบบนี้ ร่วมกับวิธีในข้างต้น เพื่อป้องกันไม่ให้ตุ๊กแกตัวใหม่เข้ามาเยือน วิธีไล่ตุ๊กแกที่ได้ผล แต่ไม่ควรทำ จริงๆแล้วยังมีอีกหลายวิธีกำจัดตุ๊กแก ไม่ว่าจะเป็นการใช้ลูกเหม็น ยาฆ่าแมลง ยากันยุง จะเป็นแบบจุดหรือแบบทา ที่ไม่ใช่ส่วนผสมจากธรรมชาติล้วนๆ ปูนแดงที่ใช้ผสมยาเส้น และน้ำมันก๊าซ แต่ทั้งหมดนี้เป็นสารเคมีที่ไม่เพียงทำร้ายตุ๊กแก แต่ยังสามารถทำอันตรายต่อคนทางการสัมผัสและการสูดดมได้ แม้จะทำในปริมาณน้อย แต่สารเคมีเหล่านี้ก็จะสะสมไปเรื่อยๆในร่างกายจนอาจถึงปริมาณที่ก่อโรคให้กับร่างกายได้ นอกจากนี้การใช้น้ำมันก๊าซทาหรือใส่ภาชนะเปิดให้กลิ่นออกแล้ววางตามจุดต่างๆก็ยังมีความเสี่ยงที่จะเกิดเพลิงไหม้อีกด้วย ลองพิจารณาดูว่าวิธีไล่ตุ๊กแกแบบไหนที่สะดวกและเหมาะกับคุณ โดยไม่ว่าจะระอาหรือขยาดเจ้าตุ๊กแกเพียงใด ก็ขอให้เลือกใช้วิธีไล่ตุ๊กแกที่ปลอดภัยในข้างต้นเพื่อคนที่คุณรักและตัวคุณเอง